สวัสดีครับหมอหนุ่มนะครับนายแพทย์ภัยศิษฐ์ตระกูลก้องสมุทรนะครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิวทริชั่นนะครับหมอจบปริญญาโทนะครับแล้วก็อเมริกันบอยอันทายเอจิ้งนะครับแล้วก็เรียนต่อนะครับปริญญาโททางคลินิกนะครับทางโภชนาการทางคลินิกนะครับคณะแพทย์นะครับมหาวิทยาลัย UCL นะครับที่ประเทศอังกฤษครับวันนี้นะครับหมอเขาจะมาพูดถึงเรื่องของสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับที่คนไทยเราอ่ะรู้จักดีนะครับก็คือ เรื่องของชานะฮะแต่ชาที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของชาเขียวครับหรือเรียกว่ากรีนทีนะครับนี่การเลือกรับประทานชาเขียวนะครับสิ่งสําคัญเลยนะครับเราก็ต้องเลือกชาเขียวที่ปลูกด,ด้วยวิถีธรรมชาติเป็นวิถีออร์แกนิกนะครับไม่ใช้พวกายากําจัดวัชพืชนะครับหรือพวกกลุ่มพวกยาฆ่าแมลงนะครับอ,อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของคาเฟอีนนะครับ หลายคนก็จะค่อนข้างเซนซิทีฟกับคาเฟอีนนะครับบางคนทานแล้วรู้สึกใจเต้นนะครับใจเต้นแรงนอนไม่หลับนะครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีคาเฟอีนก็ค่อนข้างดีที่สุดนะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีชาเขียวแล้วก็ต้องเอาอาหารเสริมเพี้ยนี้ทำงานวิจัยด้วยนะครับเป็นงานวิจัยทางคลินิกนะครับทีนี้ถ้าพูดเรื่องของประโยชน์นะครับสบรรพคุณของชาเขียวสิ่งสาคัญเลยที่ต้องพูดก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ ฤทธิ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับคนที่อ้วนนะครับหรือผู้หญิงที่หมดประจําเดือนนะครับในงานวิจัยทางคลินิกเขาบว่าการให้คนอ้วนหรือผู้หญิงที่หมดประจําเดือนไปแล้วนะครับทานพบว่าช่วยลดอนุมูลอิสระในร่างกายได้จริงนะครับอนอกจากนั้นก็จะมีงานวิจัยในกลุ่มคนที่สูบบุหรี่ด้วยนะครับ งานวิจัยที่มีงานวิจัยต่อนข้างมากที่สุดนะฮะในปัจจุบันก็จะเกี่ยวเรื่องของเรื่องของไขมันนะครับแล้วก็เรื่องของการลดน้าหนักนะครับพบว่าการรับประทานชาเขียวนี่ช่วยลดคอเลสเตอรอลโดยรวมแล้วก็ช่วยลดไขมันเลวที่เรียกว่า L D L นะครับ L D L ถ้ามีมากะครับก็จะทําให้หลอดเลือดของเราะะอุดตันนะครับกลไกในการออกฤทธิ์ลดคอเลสเตอรอลนะครับพบว่า ตัวชาเขียวนะครับก็คือสารออกฤทธิ์นเนี่ย egcg นะครับก็คือช่วยลดการผลิตคอเลสเตอรอลที่ตับนะครับแล้วก็ช่วยการขับนะครับคอเลสเตอรอลออกไปในทางเดินน้ำดีนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มตัวรับ ldl receptor ก็คือตัวรับไขมันเลวที่ตับนะครับก็จะทำให้ไขมันเลวในร่างกายเราลดลงนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยมีมาเยอะเรื่อยๆเลยนะครับ เขาพบว่าการรับประทานชาเขียวขนาดประมาณ750มิลลิกรัมต่อวันนะครับเป็นเวลา2-3เดือนนะครับช่วยลดน้ำหนักได้นะครับประมาณนะครับกิโลกรัมนะครับแล้วก็ช่วยลดเส้นรอบมงนะครับก็คือช่วยลดรอบเอวเราด้วยนะครับมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับเขาพบว่าคนที่รับประทาน ชาเขียวที่มีสารออกฤทธิ์ EGCG เนี่ยก็จะทำให้การทำงานของอินซูลินนะครับเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยทำงานดีนะครับแล้วก็เซลล์นะครับตอบสนองกับฮอร์โม,โมนอินซูลินดีขึ้นนะครับงานวิจัยอีกอันนึงนะครับที่น่าสนใจมากนะครับคุณผู้หญิงรอฟังอยู่แน่นอนก็คือเป็นงานวิจัยในเรื่องของชาเขียวนะครับกับเรื่องของผิวพรรณนะครับอันแรกเลยก็เพราะว่า คนที่รับประทานชาเขียวนะครับก่อนที่จะไปออกแดดทาให้ผิวเนี่ยทนแสงแดดมากขึ้นนะครับในแสงแดดเนี่ยก็คือมีแสง UVA ที่ทําให้เราแก่เร็วผิวเอจิ่ง UVB ทําให้ผิวเบิร์ดเราพบว่าทําให้โอกาสที่จะผิวไม่แดดนะครับลดลงนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะไปเที่ยวทะเลหรือไปอาบแดดการรับประทานชาเขียวก่อนออกแดดช่วยได้นะครับอัทนที่ 2. องเราพบว่าคนที่รับประทานชาเขียวครับก็ ช่วยในกลุ่มคนที่มีปัญหาพวกผื่นแดงนะครับผื่นแดงสัมผัสนะเป็นผื่นแดงที่เกิดจากแพ้กรนดดดเสษ็ได้ด้วยนะครับอันที่3ามพบว่าการรับประทานชาเขียวนะครับอันนี้น่าสนใจมากก็คือช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นหนังแท้หรือในชั้นเดอร์มิสนะครับอนอกจากนั้นยังไปยับยั้งเอนไซม์ที่ทําหน้าที่ในการสลายคอลลาเจนที่เราเรียกสั้นๆว่าคอลลาจินเสนะครับหรือชื่อ,อในการทางแพทย์เนี่ยเราเรียกว่า MMP นะครับเมทริกเมทัลโลโปรติเนสนะครับเพราะฉะนั้นการรับประทานชาเขียวของนอกจากได้ประโยชน์กับสุขภาพโดยรวมแล้วก็ยังมีผลดีกับผิวพรรณนด้วยครับ